ลับโอ้ เออ เครื่องนิ่มเหรอวะ
ฟังเยอะ
ว้าเสียดายเหรอขายไป
ไม่ขายไม่ขาย
ตัดสินใจไปรีบตัดสินใจไป
นี่จะเอาออกไปไถนานี่
ในพานอยู่ไหน ครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ที่ไหนวะ
อ๋อไอ้ฮิงไอ้นี่ไถควายนะ เอาแต่ก่อนมึงก็ไถควายได้บ่ ฮะ เหรอ ไอ้ยะเดี๋ยวพามาดูรถไถสิ ไถเดินตาม อู้ ใช้ได้ไหมนี่
ได้
ได้อะ ไหน
คนสตาร์ทติดไหม
เหรอ
จอดนานแล้ว
จอดกี่ปีแล้วนี่
โอ้หลายปีเป็น10 ปีแล้ว
อันนี้โครงอะไรนี่
โอ้ไถ
รู้อยู่โครงของอะไรนี่
ไม่ได้ขัดเอามาทำสีเต็มๆเอาไปไถนา
โอ้โครง กระทิงเหล็กเออนี่ดิ คือโครงอินสนอมเหรอวะ เครื่องเท่าไหร่เนี่ย11แรงวะ
เก้าครึ่ง
9แรง ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้
ใช้ปีนี้เลย
เออปีนี้ก็ยังไม่ได้ใช้
นี่เนี่ยพอตกแล้วลุงสายได้เอารถไถเดินตามไปไถแน่นอน
จริงเหรอ ก็ยังไม่ได้ใช้หรอกนี่ อันนี้กินเช็คน้ำมันอะไรนี่ เปิดได้ไหมนี่ ขายไหมนี่
ไม่ขาย
ขายเถอะขายไป
เอาไว้ทำ
ฮะ
ไปทำ
ไปทำอะไร
ไว้ทำนา
เหรอ
เรามันลงไม่ได้รถไถลงได้เอานี่เลยไปเลย
เหรอไหนยิงตาให้ดูหน่อยได้ไหมนี่
ไม่ติด
อ๋อมันทำไมไม่ติดอ่ะ น้ำมันก็มีดิทำไมจะไม่ติด น้ำมันมี
ไม่ติดแล้ว
เฮ้ยทำไมโครงสวยเหรอวะ
โอ้รถนี้ก็หลายปีแล้ว
เออโครงยังสวยอยู่เลย
ซื้อมือหนึ่งเลย
ใช่ไหมซื้อมาเท่าไหร่นี่
ก็กี่หมื่น40,000
ทั้งหมดเนี่ย40,000เลยนะ บอกไม่ขายป่าวะ
บอกให้ไปดูของสายหนึ่งค่ะ
รอ เออเดี๋ยวดูของมึงก่อน สตาร์ทให้ดูหน่อยได้ไหมนี่ อยากฟังเสียงฮะ สตาร์ทได้
เมื่อกี้พ่อบอกให้มันอะไรแบบไหน
ทำไมอ่ะ ไม่ติดเหรอ
ติด
<laughs> สรุปว่าติดหรือไม่ติด
มันติดแต่เหยียบเข้าไปมันแคบ
เออเข้าไปสตาร์ทให้ดูหน่อยเอียงเอียงอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย อยากฟังเสียงเหรอ
ไม่ติดหรอก
ติดสิง ไม่ขายจริงนะ
ไม่ใช้ที่ไหน
ฮะ
ใช้ไม่อะไรใช้
โอ้เสียหิงไม่ได้ใช้หรอกเสียหิง
20,000
ฮะ
20,000
ขาย20,000ฮะ ว้า พวกกันนะ ไม่ขายให้20,000เลยบ่
คนอื่น15,000
ว่าเร็วจะน่าเลยอ่ะ
พานไทยอยู่ไหนวะ
ขายไว้ฮะ
ไปทำไม
14,000ไป
ขายได้ไหมใคร
เอาเสียหิงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว่
ใช จะเอาเครื่องเนี่ยไปใส่ตุ๊กตุ๊กนู่น
ฮะ
จะเอาเครื่องนี้ไปใส่ตุ๊กตุ๊กนู่น
ใส่ตุ๊กตุ๊กไหน
ตุ๊กตุ๊กขับอ่ะ
ตุ๊กตุ๊กก็มีเครื่องอยู่
เครื่องมันน้อย
เครื่องอะไรเครื่องมันน้อยเหรอ ไหนเข้าไปสตาร์ทเลยหน่อยดิอยากฟังเสียงเออว่ะ เนี่ยเอาไม้ออกก่อน เอาไม้เนี่ยออกก่อน
ไฟไม่ได้ท่า
ทำไมตู
ว่ารถกี่ปีแล้วสตาร์ทคือสตาร์ทยากมากกว่าจะติดอ่ะ
จะสตาร์ทยากอะไรสตาร์ทไม่ยากหรอก
พูดจอดตั้งหลายปีเลยเนาะ
จอดตั้งหลายปีก็สตาร์ทติดเหมือนกันเครื่องสภาพเนี่ย สภาพยังใหม่เลยนะเนี่ย อุ้ย ว่าสีหิงไม่ขายเนี่ยวะ ไปคิดดูนะสีหิงนะ เอาไอ้นี่
คิดดู เดี๋ยวคิดก่อน
คิดหน่อยไป เวลาให้เวลาคิดอยู่นะนี่
ไม่ขายดอก
ฮะ แซมอยากได้อยู่
เอาไปหาดูเลยตามบ้านเราจะมีสักกี่คน
ฮะ
มันหายากนะเนี่ย
หายากเหรอ
มันจะมีสักกี่คนเอา เพราะขายทิ้งกันไปหมดแล้วขายขยะของเก่าอ่ะ
เออนั่นแหละแล้วมึงไม่ขายตุ นี่มีผานมีอะไรไหมนี่
มีครบหมดอ่ะ
มีครบหมดเลยนะ
ฐานคลาดอะไรมีหมดอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว
แต่โครงมันสวยมากเลยนะ
น่าจะอยู่ข้างบ้าน
โครงไอ้เหี้ย
ดูอันนี้ยังอยู่เลย
โครง ฮะ เทเลอร์นะ เออแต่โครงสวยมาก
แต่ก่อนนี่เป็นเรื่องไม้ผุก็เลยใช้
แต่เยิ้มนิดนึง ว้าหิงไม่ขายจริงนะ
นี่ อันนี้มันน้อยต้องไปดูคนของมูลหนึ่งอ่ะ
อะไร
แดงอ่ะ
ไอ้นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้มันน้อยช่างมัน
ไม่น้อย
ไม่ได้เลย
<laughs> มันแรงอยู่
ไม่ต้องเราต้องเน้น11 เลย
เอ๊ะ9แรงก็พอแล้ว นั่นกี่แรง9แรงหรือ 11แรง
เอาไปทำจักรยานไม่ถึงแล้ว
เออ9แรง น้ำมันก็มีนะนี่
ET 95
เออ ET 95ตัว ไหนทุกคนมีใครขายไหมครับ พร้อมโครง หรือเครื่องเฉยๆก็ได้
อันนี้ครบทุกชิ้นเลยอ่ะเนี่ย ไม่มีหายอ่ะ
ไหนมาสตาร์ทให้ฟังหน่อย ตึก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 สักนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย
เอาไปตรงไหน
นี่ มุดเข้ามาตรงนี้นี่
รั่วหนอ
ไปเดี๋ยวเลี้ยงโค้กไปอยากฟังเสียงไป สาได้ถ่ายแล้ว
อย่า
<laughs> ว้า ลอยขายกันนี่จะผูกคอเลยเนี่ย อู้บ้านจริงๆก็ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ เออ
โอ้อยากได้จังนะ
บอกให้ไปซื้อของคนหมู่นึงค่ะ
มีไหมตู
นี
อยู่ไห่น เดี๋ยวพาไป
แถวบ้านผู้จัดการอ่ะ
ใคร
แถวบ้านตะนบอ่ะ
เดี๋ยวพากูไปดูเลยนะ
ติดมาก เร่งเร่งเร่ง
ติด เนี่ยนะ เร่งยัง
นี่ก็มันเลย
มันเร่งใช่ไหมเนี่ย อ่า ว่าไม่น่าติดยากแล้วเนี่ย มีน้ำไหมนี่
เผื่อไม่มีน้ำเลย
น้ำมาเติมไป
มันไม่มีน้ำ
ตัดแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกน้ำมันอยู่ในนี้อยู่นี่ ไม่ได้ตัดนานที่ไหน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอาออกไปไทยเลยไป เสียหิงถ้าสตาร์ทติดนี่
มันเครื่องมันเครื่อง
มีไหมอุ้ยมี
นี่มันเครื่องยังใสอยู่เลยดูเร็วดู ดู
เนี่ย ว่าไม่น่าติดยากหรอกนี่ เอา ลับโอ้ เออ อู้เครื่องนิ่มเหรอวะ เฮ้ยเครื่องนิ่มว่ะ ไป 15,000 ไปหิงไป ฮะ
เอาละ ไปฟังเยอะก็ติดใจ
ว่ะเสียดายเหรอขายไป
ไม่ขายไม่ขายไม่ไถนา
ตัดสินใจไปรีบตัดสินใจไป
นี่จะเอาออกไปไถนานี่
ในพานอยู่ไหน
พานอยู่หลังบ้าน
ไปเอาไปไถนาไปเดี๋ยวไปช่วยไถ
<laughs>
<laughs>
มันต้องเอาหาล้อตีนตะขาบอีกแล้ว
นี่เอาเทรลเลอร์ไปเลยนี่
ถอดน็อตถอดใส่ล้อตีนตะขาบ มึง
ว้า อู้สภาพยังดีเลยครับโอ้ผมอยากได้มา ไม่ได้จะสตาร์ทไม่ติดโน
ตาครั้งเดียวเองเนาะ
เอ
ตาง่ายอยู่
อว่ะ ฮี 14,000 ไป
เย้ ผมไม่ขายเถอะ
<laughs> ไอ้นี่ คิดดีๆ คิดดี
ๆ คิดดีแล้ว มันมีอะไรไว้ใช้งานได้ต่อดิ
นี่บอก
ไปทำเครื่องไอ้นั่นน่ะ รถไถ ไปตีอันนั้นหญ้ามันน่ะ
อือฮึ
ไปตีหญ้ามันน่ะ
ตีหญ้ามัน
เคยเห็นไหมรถไถเดินตามอ่ะ
ไม่เห็นเสี่ยฮีงใช้สักทีเลยนี่ เลยมาถามซื้อหน่อย
โอ้ ตอนขนข้าวใช้
ฮะ อะไรนะ
ขนข้าวใช้
ไม่ได้ใช้มากี่ปีแล้วนี่
โอ้ 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว ดูอะ เครื่องเนี่ยทนมากเลยครับ จอดไว้เฉยๆ อะ ไม่ต้องทำอะไรอะ จอดตากแดดตากฝน มาสตาร์ทปุ๊บ ชึ่ง ชึ่ง
มันตุ๊กๆ ถ้าเจออากาศเย็นๆ สตาร์ทไม่ติดเลย
ใช่ไหม
ยาก เราต้องยกเครื่องนี้ไปขาย
เครื่องยังนิ่มอยู่เลยครับ
ได้แรงกว่าเดิม
บ้าไปคิดดูสัก 2 วันไป ให้เวลาอยู่
ให้ 10 วันก็ไม่ขาย
อ่ะ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ จังใดก็บ่ขายปะ สูตรใดผมกันนี่ ไป เอาไปไถนาปะ ฮีงปะ
ฮะ
ไถนาปะ
เนี่ย ถ้าฝนไม่หยุดเอาออก
เดี๋ยวเอาฝนหยุดปุ๊บออกไปไถนานะเราเนาะ ฮะ ไหนตีนตะขาบอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหนนะ ผมก็เอาเก็บไว้
นี่เลย เอาไปไถนาไป
เอาไปล้าง
เดี๋ยวเอามารื้อฟื้นเลย ถ้าไม่ขายอ่ะ เออ
จัด ต้องจัด
เออ ทางก็มีโด
โครงก็มีแล้ว
เออ โครงก็มีว่ะ ไอคนมีนี่ไม่ทำอะไรนะ เสี่ยฮีง ไอคนไม่มีนี่วิ่งหาจน
โครงไม่มี หาแต่ไม้มาทำใหม่ ทำสีตรงนี้ใหม่
ว่าอยากได้ว่ะ เอา ใครมีก็บอกผมหน่อยเด้อ ราคาเป็นกันเอง
อยู่บ้าน อยู่หมู่ 1 เหรอ
ไป เดี๋ยวไปดูหมู่ 1 ไป
ไม่ร้อนหรอวะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เนี่ย